ไปต่อกันที่เรื่องของเตรียมความพร้อมบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ทางจังหวัดสกลนครนะคะได้เตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์อุทกภัยโดยมีการตรวจความพร้อมด้านการบรรเทาสาธารณภัยค่ะโดยพี่ๆมณฑลทหารบกที่ 29 ค่ะ ที่บริเวณอนุสาวรีย์วีรไทยค่ายกฤษศรีวรามณฑลทหารบกที่ 29 จังหวัดสกลนครค่ะนายชูศักดิ์ รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานตรวจความพร้อมด้านการบรรเทาสาธารณภัยโดยมีพันเอกวิทยาสาริยาหัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 29 นะคะที่มารายงานข้อมูลและก็ยังมีนายเอกภพโสพลปลัดจังหวัดสกลนครนายวิชาญแท่นหินผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 สกลนครผู้แทนสำนักงานปภ.สกลนครนะคะผู้แทนนายกเทศมนตรีนครสกลนครผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายกฤษศรีวราค่ะตลอดจนภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิอาสากู้ภัยที่มาร่วมตรวจสอบในครั้งนี้ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์อุทกภัยจากอิทธิพลของพายุคาจิกิที่อาจก่อให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะคะซึ่งการเตรียมการดังกล่าวค่ะจะครอบคลุมทั้งด้านกำลังพลยุทโธปกรณ์และยานพาหนะในการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ
เท่จังเลยค่ะ ช่วงนี้เห็นเจ้าหน้าที่อยู่ในเครื่องแบบก็รู้สึกว่าโอ้เขาเท่จังเลยเพราะเรารู้สึกแล้วว่าเขาทำเพื่อประชาชนจริงๆ
ใช่แล้วเนี่ยค่ะ